เปิ้ล ปิยนุช จงบรรเจิด ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตคลองสามวา เบอร์เจ็ดค่ะ พื้นที่คลองสามวา เป็นพื้นที่ที่มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เขตคลองสามวา ถูกละเลย ไม่ได้มีการแก้ปัญหาอย่างที่ควรจะเป็น
ไม่เห็นมีใครมา
ฝนตกใหญ่ๆตรงเนี้ยไหลโอ้โหเป็นฟองไปหมดเลย
ทางไม่ดีมากครับตรงนั้นเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แก้ยังไงเดี๋ยวก็เป็นเพราะว่ารถใหญ่มันวิ่ง
มันก็ฝนตกทีก็น้ำท่วมเละเทะไงเหม็นด้วย
จากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่พบว่ายังมีปัญหาต่างๆมากมายที่ยังรอการแก้ไขถูกทับถมไว้เป็นสิบสิบปี
ตกครึ่งชั่วโมงท่วมสามวัน ปีที่แล้วท่วมเป็นเดือน เน่า
ทั้งๆที่มันกระทบกับการดำเนินชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่คลองสามวาเป็นอย่างมาก
มืดเลยล่ะกลางคืนเดี๋ยวนี้มันก็เปี่ยวเหมือนกันนะก็เห็นได้ข่าวจี้เจออะไรกันบ่อยอยู่มันก็เนาะมันเปี่ยว
เราได้มองเห็นว่าปัญหาเนี้ยมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ตอนนี้มันอาจจะกระทบกับคนกลุ่มน้อย แต่ต่อไปเนี่ยมันกระจายวงกว้างแน่นอน แล้วมันจะเป็นปัญหาที่แก้ยาก ถ้าเราไม่รื้อมันขึ้นมาแก้ตอนนี้ ปัญหาพื้นที่คลองสามวาสามารถแก้ไขได้ค่ะ แต่ที่ผ่านมายังไม่มีใครใส่ใจและให้ความสำคัญที่จะแก้ปัญหานั้นอย่างจริงจัง
ก็อยากให้ช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ
ช่วยแก้ปัญหากันในเรื่องไฟเรื่องอะไร
ก็อยากให้เขามาทำให้มันดีอะเพราะว่ามันเหม็นเข้าไปในบ้านนะแล้วยุงก็เยอะด้วย
ผมว่าคงได้ใจประชาชนนะครับ
เปิ้ลและทีมงานทุกคน พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนพี่น้องชาวคลองสามวาค่ะ